พาไปสำรวจภาพสะท้อนของประเทศไทยครับ แต่ไม่ใช่กระจกธรรมดานะ แต่เป็นกระจกบานใหญ่ที่เรียกว่าเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นมุมมองที่เราอาจจะไม่เคยได้เห็น หรือไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยครับ เคยลองถามตัวเองกันดูไหมครับว่าในสายตาของประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขามองไทยประเทศยังไงกันแน่ ภาพแรก ๆ ที่เราอาจจะนึกถึงก็คงเป็นเรื่องมิตรภาพที่ดี การท่องเที่ยวที่คึกคัก แต่เอาเข้าจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับ เพราะว่าความเป็นจริงมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ แต่ละประเทศเนี่ยมีมุมมองต่อไทยที่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลย ซึ่งทั้งหมดมันก็ถูกหล่อหลอมมาจากทั้งประวัติศาสตร์ ประสบการณ์ตรง แล้วก็ความสัมพันธ์กันในปัจจุบันนี่แหละครับ เอาละครับ วันนี้เราจะไปสำรวจภาพสะท้อนของไทยผ่านมุมมองของเพื่อนบ้าน สี่ ประเทศด้วยกันนะครับ เริ่มจากลาวในฐานะพี่น้องผู้เจ็บปวด ต่อด้วยกัมพูชาคู่รักคู่แค้น ขยับไปที่มาเลเซียดินแดนแห่งเสรีภาพ และปิดท้ายที่เมียนมาจุดหมายแห่งความหวัง ก่อนที่เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันครับ เรามาเริ่มกันที่ประเทศแรกเลยครับ สปปลาว ที่นี่คือความสัมพันธ์แบบพี่น้องที่เจ็บปวดครับ คือแม้ว่าจะบริโภคสินค้าไทย ใช้ของไทย แต่กลับเจ็บช้ำน้ำใจเพราะคำพูดของคนไทย คือในชีวิตประจำวันของคนลาวเนี่ยนะครับ แทบจะเรียกได้ว่าบริโภคความเป็นไทยสูงมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูละครช่องวัน ช่องสามฟังเพลงไทย หรือใช้สินค้าไทยตั้งแต่สบู่ยันรถกระบะเลยครับ เพราะในมุมมองของเขาเนี่ยคำว่า made in Thailand มันคือเครื่องหมายของความหรูหรา สินค้ามีคุณภาพสูง แต่แม้ว่าจะชื่นชมสินค้าไทยมากแค่ไหน สิ่งที่มันทำร้ายความรู้สึกของคนลาวได้มากที่สุด กลับกลายเป็นคำพูดครับ โดยเฉพาะพวกคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียจากฝั่งไทย ที่เข้าไปดูถูกดูแคลนพวกเขา ความขัดแย้งในใจเนี่ยเห็นภาพชัดสุดๆ เลยก็ตรงคำว่าบ้านพี่เมืองน้องนี่แหละครับ คือในมุมของคนไทยเราอาจจะพูดด้วยความเอ็นดูรู้สึกดีๆ ใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนลาวจำนวนไม่น้อยเลยคำคำนี้มันฟังแล้วเหมือนกับว่าไทยกำลังวางตัวเป็นพี่ใหญ่ที่คอยกดให้พวกเขารู้สึกด้อยกว่า ซึ่งมันเหมือนไปสะกิดปมในใจของเขาเลยแหละครับ แล้วความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้ลอยๆมานะครับ มันถูกปลูกฝังอย่างเป็นระบบเลย ผ่านอะไรบ้าง ก็ผ่านอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์ขนาดใหญ่ที่สร้างหันหน้ามาทางไทยพร้อมอาวุธ ผ่านแบบเรียนประวัติศาสตร์ที่คอยย้ำเรื่องที่กองทัพสยามเคยเผาเวียงจันทร์ และที่น่าสนใจคือล่าสุด มีการรณรงค์ให้ระวังศัพท์แสลงไทยจาก TikTok ที่กำลังจะกลืนกินภาษาลาวด้วยครับ เอาละครับ ขยับมาที่กัมพูชากันบ้าง ที่นี่ความสัมพันธ์มันถูกนิยามว่าเป็นคู่รักคู่แค้นเลยครับ คือเต็มไปด้วยความชื่นชม แต่ในขณะเดียวกันก็มีความหวาดระแวงที่ฝังรากลึกอยู่ด้วย ใช่ครับคำว่าคู่รักคู่แค้นนี่แหละครับ ที่อธิบายความสัมพันธ์นี้ได้ดีที่สุดเลย เพราะมันคือความรู้สึกสองขั้วที่อยู่คู่กันมาตลอด คือทั้งรักทั้งผูกพันใกล้ชิด แต่ก็พร้อมจะขัดแย้งกันอย่างรุนแรงได้ทุกเมื่อ ความรู้สึกสองด้านนี้มันชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือถ้าเราไปดูในตลาดในโลกการค้าเนี่ย สินค้าไทยคือเบอร์หนึ่งเลยนะ คนกัมพูชาเชื่อมั่นในคุณภาพมากๆ แต่พอตัดภาพมาที่โลกโซเชียลมีเดียโอ้โห ที่นี่กลายเป็นสมรภูมิที่ลุกเป็นไฟได้ตลอดเวลาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องกุนขแมร์ชุดประจำชาติ หรือการกล่าวหาว่าไทยไปขโมยวัฒนธรรมเข้ามา ดังนั้นนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ กระแสต่อต้านไทยพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติเสมอไปนะครับ แต่มันมักจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง หรือถ้าจะให้เปรียบเทียบมันก็เหมือนสวิตช์ไฟที่นักการเมืองสามารถเปิดปิดได้ตามใจชอบเลย แล้วมันทำงานยังไงนะครับ ภาพมันเป็นแบบนี้ครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลรู้สึกว่าคะแนนนิยมตัวเองกำลังตกเนี่ย ประเด็นความขัดแย้งเก่าๆที่อ่อนไหวทางประวัติศาสตร์อย่างเรื่องปราสาทพระวิหาร ก็จะถูกหยิบขึ้นมาจุดกระแสทันทีเลยครับ เพื่อปลุกความรู้สึกชาตินิยมในหมู่ประชาชน พอคนหันมาสนใจเรื่องนี้ปุ๊บ คะแนนเสียงก็ถูกดึงกลับคืนมาได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีใช้ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ ไอ โอ เข้ามาช่วยปลุกปั่นให้มันแรงขึ้นไปอีกด้วย เอาละครับ เราเดินทางลงใต้กันต่อไปที่มาเลเซียสำหรับเพื่อนบ้านประเทศนี้ ไทยเราไม่ใช่ทั้งพี่น้อง แล้วก็ไม่ใช่คู่แข่งครับ แต่มองเราเป็นเหมือนดินแดนแห่งเสรีภาพ เป็นพื้นที่สำหรับปลดปล่อยในช่วงสุดสัปดาห์ ตัวเลข หนึ่งร้อย ลิงกิตที่เห็นอยู่เนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ที่จะอธิบายว่าทำไมคนมาเลเซียถึงมองไทยในแบบที่เรากำลังจะพูดถึงกัน เหตุผลข้อแรกที่สำคัญมากก็คือเรื่องเศรษฐกิจนี่แหละครับ ด้วยอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา เงิน หนึ่งร้อย ริงกิตเนี่ยทำให้คนมาเลเซียรู้สึกเหมือนเป็นราชาเลยเวลามาเที่ยวเมืองไทย ใช้จ่ายได้เต็มที่ แต่ในขณะที่เงินจำนวนเดียวกันนี้ ถ้าใช้ในประเทศตัวเอง พวกเขาก็เป็นแค่คนชั้นกลางธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ แต่เหตุผลมันไม่ได้มีแค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ ประเทศไทยสำหรับพวกเขายังเป็นเหมือนพื้นที่ปลดปล่อยจากกฎระเบียบทางสังคมที่เข้มงวดกว่าในมาเลเซียด้วย โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มคนที่ไม่ใช่มาลายูมุสลิม ที่อาจจะรู้สึกว่านโยบายภูมิบุตรทำให้พวกเขาเหมือนเป็นพลเมืองชั้นสอง พอมาเมืองไทยแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าที่เนี่ยมันเปิดกว้างและให้ความเท่าเทียมมากกว่า และสุดท้ายครับเรามาดูกันที่เมียนมา ที่นี่คือประเทศที่มุมมองต่อไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากศัตรูในหน้าประวัติศาสตร์ กลายมาเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตในยุคปัจจุบัน สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยก็คือ ภาพจำเก่าๆที่เราเคยเห็นในหนัง หรือเรียนในประวัติศาสตร์ เรื่องศัตรูคู่อาฆาตเนี่ย มันไม่สะท้อนความเป็นจริงในปัจจุบันอีกต่อไปแล้วครับ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากๆครับสำหรับคนเมียนมายุคใหม่ ประเทศไทยคือทางรอด คือโอกาสและคือลมหายใจของพวกเขาเลยนะ เขามองโรงพยาบาลที่แม่สอด หรือตลาดมหาชัยเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิต และมองว่าไทยคือโลกเสรีที่อยู่ใกล้ตัวพวกเขามากที่สุด แต่มุมมองของคนเมียนมาก็ไม่ได้เป็นคาบเดียวกันทั้งหมดนะครับ มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ตรงของแต่ละกลุ่มเลย อย่างคนชายแดนก็จะมองไทยเป็นคู่ค้าสำคัญ ผู้ลี้ภัยก็จะมองเราเป็นผู้ให้ชีวิต ผ่านความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่างๆ ส่วนคนในเมืองอย่างย่างกุ้ง มันดาเล ก็มองเราเป็นไอดอลทางวัฒนธรรมและแฟชั่น และกลุ่มที่สำคัญที่สุดเลยคือกลุ่มแรงงานครับ ที่จะมองเราด้วยความหวังหรือความเจ็บปวด มันก็ขึ้นอยู่กับว่านายจ้างคนไทยปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างไร หลังจากที่เราเดินทางผ่านมุมมองของเพื่อนบ้านทั้ง สี่ ประเทศมาแล้วนะครับ จุดสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ มุมมองเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องในอดีตอีกต่อไป แต่มันคือความเป็นจริงของวันนี้ครับ สิ่งที่จะกำหนดว่าลาว กัมพูชา มาเลเซีย และเมียนมา จะมองเรายังไงต่อไปเนี่ย มันไม่ได้ถูกตัดสินจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อีกแล้วนะครับ แต่มันกำลังถูกตัดสินจากทุกๆ การกระทำของคนไทยในปัจจุบันนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายเศรษฐกิจ พฤติกรรมบนโลกออนไลน์ หรือแม้แต่การปฏิบัติต่อกันในชีวิตจริง และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ได้คิดกันก็คือ ในเมื่อเพื่อนบ้านของเราเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนของเราแล้ว ภาพสะท้อนแบบไหนกันที่เราอยากจะสร้างขึ้นมาให้พวกเขาได้เห็น